พี่น้อง ช่วงบ่ายๆแบบนี้ บ่มีหยังสิดีเกินกว่านี้แล้วพี่น้อง มะม่วงเบานะคะมะม่วงเบาเพิ่นให้พริกเกลือมาหลายหลายพี่น้อง มานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ตักพริกเกลือโรยไปเลยนะคะ ตักพริกเกลือโรยไปแล้วนะคะ ตักพริกเกลือโรยไปเลยเด้อพี่น้อง <laughs> มีผู้ใดมีผู้ใดหิวน้ำบ่ มีผู้ใดหิวน้ำบ่จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งได้อจ้ะเด้อ อืม ตาแจ้ง คำเดียวตาแจ้งเลยพี่น้อง เอาอีกเบิ้งเอาอีกอันนึงนะพี่น้อง เบิ้งเบิ้งลองอีกอันนึง ลองอีกอันนึง มันสิได้ตาแจ้งๆนะพี่น้อง <laughs> อีกอันนี้ อันนี้เอาชิ้นเล็กกว่าเมื่อกี้นะคะ พี่น้องอีกอีกคำหนึ่งนะจ๊ะเด้อ อยู่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> สองชิ้นสองชิ้นตาแจ้งเลยนะคะ มะม่วงเบาสองชิ้น ตาแจ้งจางปางเลยพี่น้อง <laughs> ตาแจ้งจางปางเลย